สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการหาเงินนอกของ ตชด. นะครับ
ไปดูกัน
นอกเหนือจากเงินเดือนเราต้องนี้ครับ
มีเงินนอกใช่ไหมครับ
เงินนอกล้วนๆ
โอ้ เยอะ คงจะเยอะน่าดูไหมนี่
เยอะครับ
โอ้ นี่นะครับ เงินนอกของเรานะครับ เก็บขวดขายนะครับทุกคน
เราพูดกันหลักสิบครับ
เราพูดกันหลักสิบนะครับ ไม่ใช่หลักร้อยหลักพันนะครับทุกคน เนี่ย เป็นไงครับ นี่แหละครับ เงินนอกของเรา ตชด. นี่ครับ มีแต่ไม่ใช่ขวดเหล้านะครับ มีแต่ขวดน้ำพลาสติกนะครับเนี่ย พวกเรากินน้ำดื่มนะครับ ไม่มีขวดเหล้านะครับ อันนี้ก็ช่างโมดิฟายนะครับทุกคน เอาทองแดงแกะทองแดงขายครับ
ขาย หนักเลย
เฮ้ย นี่แหละเงินนอกของเราครับ
หนักเลย
แกะทองแดงขายนะครับ ฝาก FC หน่อยครับว่าเป็นยังไงมายังไงครับ เงินนอก
เงินนอกครับ ของใช้ที่เหลือๆครับ เอามารวมกัน ของพังแล้วครับ ขวด
ลงในพระจันทร์และกระต่ายด้วยนะ
อ๋อ เงินนอกนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับเงินนอกของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ติดตามกันด้วยครับ